พามาท่องเที่ยวในสวนค่ะพี่น้อง เบิ่งทางเพิ่นเฮ็ด
ตรงนั้นก็กรีดเรียบร้อย
เฮ็ดถนน
ขึ้นไปบนภูเขาไง
ถนนคอนกรีตขึ้น เบิ่ง
ขึ้นภูเขา
ขึ้นไปถึงเขา เนี่ย ทางขึ้นเขามา ตัดยางกับ แท่งปาล์ม แล้วรถใหญ่ขี่มาได้เหรอ
รถยนต์เลยเนี่ย รถมาได้หมด มันเป็นถนน
เฮ้ยไม่กล้าขับหรอกอย่างเงี้ย
กว้างขนาดนี้ทำไมมันเนี่ยน้ำไหลเยอะอยู่เมื่อวานแต่นี้
ไม่เห็นมีน้ำเลยสักหยด
เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ย ตอนเช้ามากรีดยาง
นี่ เพิ่นเฮ็ดทางมาเฮ็ดสะพานข้ามคลอง ในสวนปาล์ม
มีสะพานมีน้ำไหลน้ำไหล
มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ในนี่ วันนี้ไม่เห็นเขาเปิดคาราโอเกะล่ะ
นี่อยู่ในน้ำ อ้าวตรงนี้ก็มีน้ำตอนนั้นไม่มี ของขังเลยผมตกลง
นี่ฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้อง
เออนี่มีน้ำเลย วันนั้นไม่มีเลย
โอ้ทำสะพานใหญ่เลยนะ
หลังจากฝนตกหาเดียวดูน้ำขังเลย นี่ดู
ฝนตกเมื่อวานนี่น้ำ
นี่
มีน้ำ แต่ว่ามันบ่ไหล
รถยนต์มาได้เลยนี่ แข็งแรง เนี่ยผมได้วันนั้นไม่มีแต่ว่ามันแห้งนี่มีน้ำไหม ฝนตกหนัก น้ำเยอะอยู่เมื่อวาน
นั่นต้นอะไรอ่ะ
ตรงนี้ตกอย่างหนัก
นั่นต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้น้ำเนี่ย ไม้ที่มันอยู่ในห้วย ก่อนผมมายิงปลาแบบนี้
เนี่ยผ้ามา
ปลาอยู่ที่ต้นไม้นี่เลยเยอะแยะเลย
ชมสภาพ ภายในสวนปาล์มมีบ้านอยู่หลังหนึ่งค่ะพี่น้องคุณน่ะ
ราก หมาไม่อยู่คนไม่อยู่หมาก็เลยอยู่บ้านที่หมา